สนับสนุนโดย ซี ที เอช แซด พรีเมียร์ลีก พลัส เอช ดี แพ็คเกจ
ได้รู้เคล็ดลับความเป๊ะนะฮะของศิลปินระดับโกอินเตอร์กันไปแล้วนะครับ Natthew ครับผมนี่ไง
ครับ <laughs> เต็มที่โอ้ผมเครียดเลย
เห็นไหม พี่ยอมไม่ได้เลย
<laughs> ครับผม
ไม่ไม่เครียดสิ
ไม่ไม่ผมเครียดคือผมแบบทำไม่ได้ขนาดนี้ <laughs> อ๋อไม่พูดทำไมใช่ไหม
นั่นนั่น นั่น นั่นพูดกันไหนพี่เขาอ่อนเลยเพราะพี่เห็น
<laughs>
เอ็ม วี นัทมันช่างอลังการเหลือเกิน production เกาหลีพี่ว่ามันยิ่งใหญ่มากเลยนะ
อ๋อ ยิ่งใหญ่ครับยิ่งใหญ่ครับ
พอเห็นแบบนั้นแล้วถามจริงว่าทั้งหมดที่นัทปล่อยออกมามีกี่เดบิวต์แล้วอะไรที่เรามัน launch ออกมาทั้งเกาหลีหรือไทยที่ที่เราได้ดูกันติดตามกัน
อืม อ๋อคือถ้าผลงานไทยเนี่ยจำไม่ได้แล้วมีค่อนข้างเยอะแต่ว่าที่เกาหลีที่ที่ปล่อยมาให้ทุกคนได้ฟังเนี่ยสำหรับถ้าเป็นเพลงนะมีสองเพลงเพลงเร็วคือเพลง
อืม
She's Bad แล้วก็เพลงช้าคือเพลง Oh Please ครับผมแล้วก็มีหนึ่งซีรีส์รับเชิญก็คือซีรีส์เรื่อง
อืม
Monster ครับผมอันนี้คือผลงานโดยรวมของเกาหลีที่ผมไปสร้างผลงานมาแล้วเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้เดี๋ยวก็จะมีอีกให้ได้ติดตามกันครับ
อืม ใช่ยังไงแฟนคลับ Natthew นะฮะถ้ายังดูไม่ครบนะฮะลองไปหาดูแต่ถ้าดูแล้วดูอีกได้
อืม ดูอีกได้ครับไม่มีปัญหาครับผม
<laughs> ดูอีกได้อ่ะตอนนี้มาที่ช็อปที่ชอบอีกหนึ่งร้านอีกหนึ่งแบรนด์
ครับ
อ่ะมันเป็นอ่ะมันเป็นคอนเซปต์ของรายการ
อ๋อครับ
ที่ช็อปเราจะแบบที่ช็อปที่ชอบอะไรเงี้ยเออไม่ต้องตกใจ
อ๋อแต่พูดเร็วๆปุ๊บเป็น
เออเหมือนเป็นที่ช็อปที่ชอบอย่างเงี้ยนะ
อ่า อ่าโอเคโอเคครับ
เหมือนจะไปสู่สิ่งดีๆมากเกินไปที่ช็อปที่ชอบอีกที่หนึ่งที่นี่ก็คือแชปนั่นเองคือไม่ว่าเขาจะทำชุดทำแบบอะไรต่างๆมาให้เข้ากับคนไทยจริงมันใส่ง่ายใส่สบายแล้วจะออกแบบเท่ๆหน่อยเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่เอ่อ
<laughs> อืม อืม
collaborate นะฮะกับศิลปินไทยเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งพลอยเชอร์มานมีคริสหอวังมีบอดี้สแลมนะล่าสุดเป็น
ครับผม
Big Ass ด้วยตอนนี้ทำเป็น episode สามแล้วด้วยก็จะออกแนวเท่ๆหน่อยถ้าเป็นสไตล์การแต่งตัวของ
อืมเยอะแยะเลย ครับผม
Natthew
อืม
ปกติแต่งตัวสไตล์ไหน
ถ้าวันที่ไม่ได้ทำงานเนี่ยผมแต่งสบายๆครับเสื้อยืดกางเกงยีนใช่ครับ
สบายซื้อแล้วถ้าวันที่รู้สึกว่ามันมันไม่สบายล่ะแล้วแต่งรู้สึกว่าแต่งออกงานเช่นไป
อืม
งานฝังลูกนิมิตแต่งไง
ฝังลูกนิมิตเหรอไม่เคยไปนะ
เออเออเออ ไม่เคยไปเหรอไม่งั้นอา
<laughs> เอาเป็นว่างานอะงานเออแค่นี้พองาน
เอางาน ออกงานก็ได้
อ่าถ้าออกงานเนี่ย
เออถ้าออกงานก็ได้
ผมกลัวพี่จะจินตนาการอะไรแล้วผมตามไม่ทันคืองานโดยทั่วไปเนี่ยอ่ะก็พิถีพิถันหน่อยดูให้มันตามแฟชั่นอาจจะเป็นอ่าสูทหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่แต่ว่าคือพอเราเป็นศิลปินเกาหลีเนี่ยเราก็จะมาเป็นสูทธรรมดาอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้
อืม อืม เออ
มันก็ต้องมีเติมนู่นนิดนี่หน่อย
ใช่ที่ช็อปที่ชอบ
อืม
ที่เกาหลีมีที่ไหนบ้าง
ครับ มีสองที่หลักๆคือ เมียงดงซึ่งหลายๆคนน่าจะรู้จักดีแล้วก็คาโรซูกิครับผมสองที่
และ เออ เออ เอาเหรอผมคาดการณ์ผิดเมียงดงเนี่ยคือเหมือนสยามเมืองไทยอยู่แล้วแต่อีกที่คือผมคิดว่าเป็นธงแดมุน
ใช่ ครับ ทงแดมุนก็ชอบนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันจะเดินไปสักพักจะเริ่มรู้สึกว่าร้านนี้เหมือนร้านนั้นร้านนั้นเหมือนร้านนี้อะไรเงี้ยก็จะแบบ
อ๋อ
แต่ว่าคารุไอคารุสุกิวเนี่ยเป็นที่ที่ร้านเสื้อผ้าไม่ได้เยอะมาก
อืมอืม
แต่ว่าก็คือแต่ละร้านมันก็จะต่างกันแล้วก็เดินไม่เมื่อยก็มี coffee shop ดีๆน่ารักน่ารักให้นั่งกินด้วยอะไรเงี้ย
น่าสนถือว่าเป็นแหล่งใหม่ที่ใครไม่เคยไปก็น่าลองนะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพามาเปลี่ยนลุคที่ร้านแชปดีกว่าอย่างร้านแชปออกเข้มๆ
ครับ อืม
เท่ๆวันนี้พานัดมาเป็นร็อกแมน ได้แล้วครับผมนี่
โอ้โหทำไมมันวางไม่เหมือนตัวอื่นเลยอะตัวเนี้ย
อ่ะเออเพราะว่าพี่เตรียมพร้อมมาให้เรียบร้อย
อ๋อ
ตอนแรกพี่อยากก็จะเอาตัวเนี้ยเพราะว่าจะได้เป็น twin แบบพี่แต่พี่กลัว
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สวยตัวนี้สวย
แต่พี่ว่ากลัวจะเซ็กซี่เกินไป
<laughs> เดี๋ยวแท็กซี่เห็นแวบแวบ
และ และพี่ก็สู้ไม่ได้ถ้าพูดตรงๆแล้วพี่ก็เลยให้นัดลองเปลี่ยนลุคเป็นแบบ rockman ดีกว่าสไตล์ร็อกร็อกบ้าง
ได้ครับ ได้เลยเดี๋ยวพี่ช่วยผมนิดนึง
เพราะจริงๆได้ครับได้โอเคครับนัด
ไม่ไม่ไม่ผมใส่ให้ผมนิดนึง
ใส่ให้นัดอ่ะพี่นึกว่าช่วยพี่ใส่เอง
ครับผม นิดนึง
โอ้โหเนี่ย
ขอผ้านะ
พี่ดูเนี่ย น้ำลายจะไหลนะโอ้ยหิวฮะเออหิวมะม่วงน้ำปลาหวาน
เป็นไร <laughs> โอเค
ดูเปรี้ยวเข็ดฟันมากเมื่อกี้
มัน
คือโครงดีใส่อะไรก็หล่อ
ไม่เคยใส่แบบนี้
นี่ถามจริง
ครับ
พี่ที่จริงพี่ไม่อยากจะให้สวมใส่หรอกเพราะว่าพี่อยากจะคืนกำไรให้กับคนดูไป
อยากจะเห็นแวบนั้นนะ
เออแว็บนั้นอ่ะสิบปีหรือห้าปีก่อนเนี่ยผมเจอนัดห้าหกปีก่อนอะไรเงี้ยหุ่นยังไม่ได้เป๊ะหรือล่ำขนาดเนี้ยพอไปเกาหลีคือเราไปทำอะไรบ้างทำไมถึงมีการเปลี่ยนแปลงแล้วมันล่ำขึ้นขนาดนั้น
ต้องออกกำลังกายครับศิลปินเกาหลีถ้าพี่เห็นนะหุ่นแบบโอ้โหหุ่นดีทุกคนเลยอะแต่คือที่ผมไปเจอมาเนี่ยคือเขาบอกว่าไม่ต้องเอาหุ่นแบบขนาดนั้นแต่ว่า
เออ นี่ยังไม่ต้องขนาดนั้นเลยเหรอมันยังมันดู
คือเหมือนแบบไอเดียที่เขาใส่ให้เราเนี่ยเขาไม่ได้วางเป้าว่าให้เราเนี่ยมี goal คือการหุ่นดีขนาดนั้นแต่ว่า goal คือว่าต้องออกกำลังกายทุกวันเพราะว่าคุณจะต้องซ้อมเต้นทุกวันซ้อมร้องทุกวัน
อืม และยิ่งเหมาะมากสำหรับการใส่แจ็คเก็ตเท่ๆนะฮะสไตล์ชับแบบนี้นะฮะนี่ก็คือลุค Natthew นะในสไตล์ rockman มีไหมที่แฟนๆเขาซื้อเสื้อผ้ามาให้กับเราเป็นสไตล์ไหนที่เราชอบ
อืม ชอบใส่เสื้อสีแบบ ทะมึนสีดำสีเข้ม
เข้มๆ
เข้มเข้มหน่อยใช่ครับ
ทั้งที่ดูดูลุคแบบหน้าตาเราออกแบบใสน่ารักมาก
คือจริงๆชอบชอบสีเข้มเพราะว่ามันมีหลายเหตุผลพี่คือหน้าเราเป็นแนวเหมือนแบบว่าเป็นเกาหลีใสๆอ่ะถ้าเรายิ่งใสมันก็จะดูใสใสไงผมก็รู้สึกว่าเออมีอะไรให้มันขัดนิดนึงอะไรเงี้ยดีกว่าก็เลยชอบใส่สีเข้มๆอะไรเงี้ยครับผม
อืม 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 อืมอืมอืม อืมอืมนะฉะนั้นก็จะเพิ่มความเข้มผมว่า
อืม
แว่นตาดำก็เพิ่มความเข้มได้เดี๋ยวลองไปดูของแชปดีกว่าฮะ
อืม ได้ครับ
มีเลือกจนไม่รู้ว่าจะเลือกแบบไหนเลยอ่ะ
โอ้โห ปกติแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้ใส่นะแว่นกันแว่น
แบบเนี้ยลุคแบบเนี้ยเหรอ
ลุคแบบนี้ด้วยแล้วก็แว่นกันแดดด้วยครับผมเป็นคนแบบ รู้สึกว่ามันมองมันมองลำบากก็เลยไม่ค่อยใส่
เอ่อนัดครับแล้วเวลาที่แดดแยงตานัดก็แทบจะไม่ใส่เหรอครับเนี่ย
ไม่ค่อยครับจริงๆน้อยมากถามแฟนคลับได้เลยจริงๆน้อยมาก
โอ้ยอย่างนี้ต้องระวังเหมือนกันนะเพราะพวกแสง ยู วี ก็ทำตาเสียได้เหมือนกันเนาะแนวแปลกก่อนนี่
ครับ อันนี้คือถ้าเป็นพี่พี่ใส่ไหม ผมต้องเอาเอาตามใจพี่อ่ะผมก็เลือกไม่ค่อยเป็น
ไม่รู้ อ่ะพี่ผม พี่ก็อยากเห็นให้นัดใส่สีฟ้าก่อนเลนฟ้า
แม้แต่แต่อันนี้มันจะห้อยๆนะไม่เป็นไรฮะดูออกฮะ
โอ้โห
แอบส่องกระจก
พี่หนุ่ยอัมพลก็พี่หนุ่ยอัมพลนะครับ
<laughs>
นี่เหมือนพี่หนุ่ยบอลไก่มาก
อะไรนะพี่ใส่บ้างดิอ่ะลองดูว่าเป็นไงเอาอันเดียวกันนี่แหละกล้องเขาบันทึกภาพไปแล้ว
เอ้ยพี่ว่า ดูสิให้ผมเทียบกับซุปตาเกาหลีปะโถ
เอาอื่นก็ได้อื่นก็ได้ชอบอันไหน
อ่ะ แล้วให้ผมเล่นไหมผมก็ไม่เล่นหรอกไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เฮ้ยโห
นี่ไง
โอ้ยผมยอมแพ้เลยเนี่ย
เอ้ยนัดก็เรื่องอย่างนี้แหละมันเป็นเรื่องที่ธรรมดา
เอออันนี้จริงๆนี่จริง
คือ คือพี่เป็นคนที่โครงหน้าพี่ใส่
อะไรก็ได้
เข้ากับแว่นอะไรก็ได้เป็นตั้งแต่เด็กแล้วนะคือพี่ไม่ได้คุยหรอกพี่ไม่ได้โม้แต่พ่อแม่พี่บอกมาว่า
อ๋อ เออ อ่ะถอดถอดถอดแล้วพอแล้ว
ถอดน้ำตาเหล่นะนะ
พอแล้วเอ้ยดูดีดูดีมากเลยอะ
นี่พี่ขอนัดอัดใส่สีเข้มหน่อยเพิ่มความเข้ม
ครับ
หลายๆคนคงอยากเห็น Natthew แบบร็อกๆเลย
เอ้ยแต่อันนี้จริงๆนะพี่เป๊กเหมาะกับแว่นทรงเนี้ยพี่พี่ชอบใส่ไหมทรงเนี้ย
ก็ก็ได้นะนั่นก็เหมาะนะเพราะแม่เพราะโครงหน้าแบบโครงหน้าเรียวๆมันใส่อะไรก็ได้นะพี่ว่า
อืม นี่เป็นไงอ่ะ
ชัดชา เฮ้ยพี่ว่าเหมาะกับทรงนี้นะใช่ไหมครับคุณผู้ชมทางบ้านเห็นไหมฮะ
เหรอครับ คือถ้าใช่นะครับก็ซื้อมาให้ผม
เหมาะใช่ไหม
<laughs> คือก็ไม่ต้องโหวตอะไรแต่ว่าซื้อมาให้เลย
นัทครับช่วยมองไปที่นอกร้านหน่อยตอนนี้มุงกันเต็มไปหมดแล้วพี่พี่ว่าของนัทน่าจะเต็มบ้านแล้วครับตอนนี้
ครับ ครับ อ๋อวางอยู่ตรงนี้นะซื้อเลย
ว้าย นี่นะนัทชอบแบบนี้นะตอนนี้นัทจะเริ่มใส่แบบเป็นทรงแบบเท่ๆบ้างแล้วนะ
อ๋อ
แบบนี้โอเคนะ
ชอบเลนส์สีน้ำเงิน
อ่า
พูดลอยๆพูดลอยๆเดี๋ยวได้ใช้
คุณลอยลอย
บ้าทุเรศจริง
บ้า พลังแฟนคลับพลังแฟนคลับ
<laughs> แกล้งเล่นแกล้งเล่นแซวเล่นเห็นเขามุงกัน
โอเคด้วยความรักของฮะ